มาทุกคนเรามาตามข่าวสารของโรเบโต ฟีร์มิโน่กันต่อครับหลังจากที่โรเบโต ฟีร์มิโน่เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ไปครับก็มีหลายทีมที่อยากจะเซ็นฟรีกับเขาครับซึ่ง 3 ทีมจากอิตาลีครับยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยอยากจะแย่งเซ็นฟรีเขามากๆนะครับมาตามกันหน่อยน่าสนใจมากๆฮะตอนนี้เหมือนว่าสโมสรยักษ์ใหญ่จากอิตาลีครับอย่างม้าลายยูเวนตุสเอซีมิลานรวมไปถึงอินเตอร์มิลานครับต่างตื่นตัวมากๆครับหลังจากที่โรเบโต ฟีร์มิโน่ตัดสินใจแล้วที่จะอำลาลิเวอร์พูลแบบฟรีเอเย่นหลังจบฤดูกาลนี้ไปครับ ตอนนี้แหล่งข่าวหลายสำนักได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันหมดว่าโรเบโต ฟีร์มิโน่กองหน้าชาวบราซิเลียนคนนี้ได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วครับ เขาเนี่ยได้รับข้อเสนอสัญญาใหม่เพื่ออยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแต่เชื่อกันว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการหาความท้าทายครั้งใหม่ของโรเบโต ฟีร์มิโน่ครับนั่นแหละครับอาจจะเป็นเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหรือเปล่าครับที่โรเบโต ฟีร์มิโน่เนี่ยถูกจับตามานานครับจากทั้งม้าลายยูเวนตุสอินเตอร์มิลานรวมไปถึงเอซีมิลานและที่สำคัญไปกว่านั้นครับกับเฉพาะปีศาจแดงดำอย่างเอซีมิลานเนี่ยที่เป็นที่รู้กันดีนะครับว่ากำลังมองหากองหน้าคนใหม่ในราคาประหยัดรูปแบบเดียวกับโอลิวิเยชิรูครับแล้วก็ดิวอกโอริกี้อดีตเพื่อนร่วมทีมของลิเวอร์พูลของฟีร์มิโน่นะครับซึ่งแทบไม่ได้ลงสนามเลยเพราะอาการบาดเจ็บนะ เราต้องบอกว่าดาวเตะวัย 31 ปีอย่างโรเบโต ฟีร์มิโนอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี 2015 ครับ โดยก่อนหน้านั้นเล่นให้กับฮอฟเฟนไฮม์ ตอมเบนเซ่ แล้วก็ฟิเกเรนเซ่นะ ส่วนในฤดูกาลนี้ครับฟีร์มิโนทำไปแล้ว 9 ประตูแล้วก็ 4 แอสซิสต์จาก 25 เกมที่ลงสนาม แล้วก็ติดทีมชาติบราซิลไป 55 นัดทำไป 17 ประตูนะครับต้องมาตามอนาคตของเขาทีมไหนอยากจะเซ็นฟรีบ้างยกมือขึ้นมาหน่อยครับ ตอนนี้กลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากๆแน่ๆครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สำหรับโรเบโต ฟีร์มิโน่ครับ 31 ปียังแจ๋วอยู่นะจ๊ะทีมไหนจะได้ตัวเขาไปครองก็ต้องมาตามดูกันครับเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมีข่าวของราฟินญาของบาร์เซโลนามาอัปเดตกันต่อครับเหมือนว่าทางนิวคาสเซิลครับสนใจอยากจะได้เหมือนกันฮะโอ้โหจัดไปฮะวัยรุ่น ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่79 บาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้ 2 หน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมี 2 สาขานะครับสาขา 1 ที่รามคำแหง 60 ใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขา 2 ครับที่ราชพัฒนา 26 นะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ 0858257820 หรืออีกเบอร์นะครับ 0832737142 ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ 100% เต็ม มาทุกคนเรามาตามข่าวสารของราฟินญานักเตะของบาร์เซโลนาคนนี้หน่อยนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลให้ความสนใจอยากจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เหมือนว่าอยากจะดึงตัวกลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งสำหรับราฟินญานะครับไปตามกันหน่อยน่าสนใจมากๆครับเราต้องบอกว่าแข้งชาวบราซิลวัย 26 ปีอย่างราฟินญาเนี่ยย้ายจากลีดส์ยูไนเต็ดไปเล่นให้กับบาร์ซ่าครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยเขาเนี่ยลงเล่นไปแล้ว 35 เกมจากทุกรายการทำได้ 7 ประตูแล้วก็ 9 แอสซิสต์ครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับราฟินญาคนนี้ยังคงโดนวิจารณ์เรื่องผลงานของตัวเองนะแถมไม่พอกุนซืออย่างชาบี้ เอร์นันเดสครับกุนซือของบาร์เซโลนาเองยังคงถูกสอบถามเรื่องผลงานของราฟินญาด้วยนะครับ รายงานล่าสุดจากสื่ออย่างสปอร์ตบอกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมล่าตัวราฟินญาครับและใส่ชื่อเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักเลยในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ครับ น่าสนใจมากๆเลยแบบนี้อีกหนึ่งปัจจัยก็คือกรณีการเงินของบาร์เซโลนาครับที่ยังคงเป็นปัญหามาหลายปีโดยสื่อก็บอกว่าบาร์เซโลนาพร้อมขายราฟินญาครับถ้าหากว่าได้ราคาที่ดีและหากทำให้สถานการณ์ของสโมสรเนี่ยดีขึ้นก็พร้อมเจรจาเหมือนกันครับอ้อโหอันนี้เพิ่งมาช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะฮะโอ้โหราฟินญาครับมีสัญญาถึงกลางปี 2027 กับบาร์เซโลนาครับแต่มีข่าวเรื่องอนาคตออกมาอย่างต่อเนื่องจริงๆครับไม่รู้ครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของราฟินญากับบาร์เซโลนาจะเป็นยังไงต่อครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือว่าจะย้ายจริงๆครับมีผลงานในสนามที่ยังไม่ประทับใจแฟนบอลรวมไปถึงกุนซืออย่างชาบี้ เอร์นันเดสเองครับก็โดนสอบถามเรื่องผลงานของเขาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่รู้จริงๆถ้าได้ราคาดีบาร์ซ่าอาจจะปล่อยก็ได้นะ ต้องไปตามในระยะยาวจริงๆครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ2ข่าวนี้ทั้งข่าวของโรเบโต ฟิร์มิโนรวมไปถึงราฟินญาก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นนักเตะบราซิลทั้ง2คนเลยนะจัดไป5วัยรุ่น